ยอมถอยคนละก้าวแล้วก็จูนเข้าหากันคืออย่างที่ผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะเขาพูดกันบอกว่าเออเนี่ยอยากให้ผู้แทนเป็นอย่างนั้นอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ก็คือต่างคนต่างเสนอความคิดมาแล้วเอามารวบรวมแล้วก็มาสรุปแล้วก็ไปแก้ไข
มานำเสนอในการประชุมกลุ่มใหญ่เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันและปรับทิศทางการเสวนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ถามว่าทุกคนอยากใช้ความรุนแรงไหมเขาตอบเหมือนกันไม่อยากใช้ไม่อยากใช้ครับทุกคนต้องการเห็นความสงบสุขของบ้านเมืองแต่มันต้องอาจจะใช้เวทีที่ที่ให้เขาได้พบกันให้ได้
เป็นการปูพื้นฐานให้พี่น้องหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะภาคตะวันออกซึ่งมารวมกันวันนี้ได้มีทัศนคติได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็ปัญหาของตัวเองแล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม
เมื่อได้แลกเปลี่ยนความเห็นและปรับทิศทางการเสวนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อมาเป็นการเสวนากลุ่มย่อยเพื่อหาวิธีการที่จะนำมาซึ่งทางออกพร้อมทั้งหาผู้รับผิดชอบ
ทำได้เนี่ยเรารวมกลุ่มกันเยอะ
ต้องคิดใหม่หมดปรับเรื่องความคิด
ผมว่าถ้าทุกคนคิดตรงกันคิดในสิ่งเดียวกัน แล้วเราแผ่เขาเรียกแผ่ความรู้สึกกระแสจิตให้จักรวาลมาได้รับรู้สิ่งเล็กๆนี้ที่เราคิดเหมือนกันในสิ่งเดียวกันนี่แต่มันมีพลังที่เข้มแข็งพอนี่ผมว่าก็มีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
ถ้าว่าฟังทีวีเห็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองรบกันเห็นการโกมกเห็นการเดินกระบวนเนี่ยปามนึกในใจว่าไม่น่าจะเป็นคนไทยเลยไม่น่าจะมีการรบนองเลือดกันเลยน่าจะพูดกันไม่น่าจะแบ่งว่านู่นผัวกูนี่ผัวมึงไม่อยากให้เขาโกรธไม่อยากให้เขาชุนบอกว่าน้องถ้าคิดจะโกรธแล้วน้องน้องนับหนึ่งถึงสิบถ้าอย่างสิบอย่างโกรธเลยน้องนับไปถึงร้อยถ้าน้องนับถึงร้อยเลยน้องอย่างโกรธน้องไปยับน้ำรถอ้วเลย
และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอผลการสานเสวนากลุ่มย่อยและการลงฉันทามติร่วมเป็นข้อตกลงร่วมกันเพื่อนำเสนอต่อผู้มีอำนาจและสังคมต่อไป
นี่คือข้อสรุปที่ได้นะฮะจากทุกภาคส่วนทั่วประเทศในตัวแทนที่มีอยากให้ฟังเสียงประชาชนอีกนิดนึง
นะคะ
ยินดีนะครับโดยเฉพาะอาจารย์หมอวันชัยซึ่งทำเรื่องนี้มาเนี่ยยินดีที่จะให้ความรู้อะไรต่างๆกับพวกเรา
อยากจะให้การเสวนาในครั้งนี้เป็นทางออกที่ดีในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือเสริมสร้างประชาธิปไตยในลักษณะที่นำมาสู่สังคมสันติสุขแทนที่จะใช้ความขัดแย้งแล้วก็นำมาสู่ความความความรุนแรง
ความรุนแรงนี่ ไม่ไม่ใช่ทางออก แต่การสานเสวนาการหันหน้าเข้าหากันนี้ต่างหากต่างหากคือทางออกที่ควรจะเป็น
อยู่ไสกะบ่สุขใจคืออยู่บ้านเฮาจั่งไปกินป่นอยู่อเมริกาจั่งซี้บ่แซ่บคือกินป่นอยู่บ้านเฮาเดะครับ แม่นอีหลีกินข้าวก็บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮาฉะนั้นประเทศไทยของเฮานี่ถ้าเฮาบ่ช่วยกันรักษาต่อไปนี่คือสิอ่าได้ไปขอซื้อแผ่นดินอยู่นำเขาอิหยังจั่งซี้ฉะนั้นเฮาเป็นคนไทยตอนนี้พอสิเว้าจากันได้พอสิคุยกันได้นี่ก็อ่าคุยกันซะเว้าจากันซะรักษาตรงนี้ให้มันดีต่อไป เพื่อว่าตัวเฮาเองแล้วก็ลูกหลานของเฮานำ
อย่าโกรธกันอย่าโกรธ วันนี้เราโกรธ พรุ่งนี้เราอาจจะดีกันก็ได้
ฝากคือคนไทยทั้งประเทศนะครับ ในฐานะผมเป็นคนเชียงรายคนหนึ่งนะครับ อย่างพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับผมก็ฝากว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคใต้ถึงมาอยู่ภาคเหนือมาอยู่เชียงรายก็ถือว่าเป็นคนเชียงรายถือว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องอีสานด้วยเนาะสบายดีพี่น้องอีสานทุกคนนะครับที่ว่ามาอยู่หมองไหนกันแล้วแต่นะครับ มาจากอีสานมาอยู่เชียงรายมาอยู่ภาคกลาง ผมสิว่าสิสบายกันได้ว่าประเทศไทยนี้เราจะอยู่ได้ไหม
เมื่อใดขณะใดที่ไหน มึงอยู่อย่างมึงกูอยู่อย่างกูอยู่ลำบาก แล้วต่อไปว่าที่ไหนเมื่อใดขณะใด มึงอยู่อย่างกูแล้วกูอยู่อย่างมึงพอทนอยู่ ถ้าที่ไหนเมื่อใดขณะใดเวลาใดเนี่ย หมดทั้งของมึงหมดทั้งตัวมึงแล้วก็หมดทั้งตัวกูและของกู จะอยู่อย่างเย็นเพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง
ทางออกของประชาธิปไตย ที่ประชาชนคนไทยทุกคนปรารถนา คงไม่ใช่การลงเอยกับความรุนแรง หากแต่เป็นการสงบสงครามด้วยสันติวิธี ด้วยการยอมรับฟัง เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นำไปสู่ความสมานฉันท์ของสังคมไทย ซึ่งเป็นทางออกที่แท้จริง เป็นทางออกที่ไม่มีผู้ชนะ ไม่มีผู้แพ้ มีความเสมอภาคด้วยความเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันทั้งหมด และผู้ที่จะพาสังคมไทยออกจากความขัดแย้ง หาใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นประชาชนคนไทยด้วยกัน จากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไร
ท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงครับ เวทีประชาเสวนาหาทางออกให้กับวิกฤตการเมืองของประเทศไทย ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วว่าเวทีลักษณะเนี้ย ขออนุญาตจบตรงนี้แล้วกันนะ ก็คือสรุปงี้ครับ ผมเสนอว่าควรจะทำเวทีอย่างเนี้ย ทั่วประเทศนะครับ แต่ต้องใช้กติกาอะไรต่างๆ ท่าน ที่สนใจนะผมมี มีติดมานิดหน่อยนะครับ ชุดเมื่อกี้นี้ไปเปิดดูอีกทีก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบ นี่คือทางออกของประเทศไทย เราสรุปเชื่อไหมครับ ในกลุ่มที่มาเนี่ยมีทั้งเสื้อเหลืองและเสื้อแดงชนิดเรียบเข้มเลย แต่พอมานั่งสานเสวนาโดยมีกติกา สามารถหาทางออกได้ว่า การเมือง ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่มาเถียงกันว่าเหลืองดูถูกหรือแดงถูก และเราจะมีกติกาคัดเลือกนักการเมืองที่มีคุณภาพเข้ามาไง เราจะกำกับควบคุมนักการเมืองเหล่านั้นได้ยังไง ออกมาโดยไม่ได้ชี้หน้าด่ากัน ไม่เถียงกันครับผม
ก่อนที่จะ พักเบรกกันสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเอ่อมันคงพอตอนเริ่มต้นเนี่ยคงจะขอคุยนิดนึงนะครับเพราะว่าจะเข้ามา
Listening เนี่ยก็คือ dialogue อยู่สี่ระดับ Listening ระดับแรกการฟังอย่างแรกคือเรียก downloading เหมือนกับเราดาวน์โหลดข้อมูลแล้วเราก็เก็บบางทีเราก็ไม่สนใจ
ครับ
Listen generative dialogue คือฟังแล้วก็ฟังอย่างเข้าใจแล้วก็เอาสิ่งแวดล้อมต่างมาหาทางออกร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญครับเราต้องเข้าใจคนที่เจ็บปวด คนที่เจ็บปวด แต่หมอไปทำให้เขาตาบอดเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่หมอก็จะเป็นไงไม่ยอมรับผิดหรอกครับว่าตัวเองทำให้ตาบอด คุณสกปรกเข้ามาอะไรต่างๆ แต่รายนี้ไม่ใช่ครับ มีพยาบาลคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้า risk management เขาเรียนรู้กระบวนการฟังกระบวนการเยียวยา และผู้อำนวยการก็มาประชุมบอกว่า สงสัยว่าเราต้องแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็ลงมาเยียวยาลงมาขอโทษใช่ไหมฮะ กระบวนการเหล่านี้นะผมเรียนนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะ ยังไม่มีคำขอโทษออกมาจากใครเลยไหม
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้ว่ารัฐบาลนะ
ทั้งสองฝ่าย
ทุกฝ่ายใช่ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันคือความเจ็บปวดใช่ไหม
ครับ อืม
เมื่อมีความเจ็บปวดใครจะทำก็แล้วแต่น่าจะต้องมีการขอโทษไหม
อืม
จึงจะเกิดการให้อภัยสังคมไทยยังจะต้องเรียนรู้อย่างนี้อีกมาก กลับไปเรื่องขอนแก่นโมเดล ผมเรียนนี้ครับ การขอโทษเนี่ยนะฮะสมัยก่อนที่อเมริกาก็ไม่มี เวลานี้หลังจากมีเคสหนึ่งที่หมอผ่าตัดที่อเมริกานะแล้วขอโทษ ปรากฏว่ามายักฟ้องร้องกัน ก็เลยเกิดเป็นวัฒนธรรมเวลานี้โรงเรียนแพทย์ที่ top สิบ นะฮะจอห์นฮอปกินส์สอนนักเรียนแพทย์วิชา apology ครับ ให้หมอรู้จักขอโทษ ให้หมอรู้จักฟังกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ครับคือสิ่งที่ขาดไป เวทีที่เราไปเห็นทั้งหลายเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าสื่อนะออกมาคนนั้นถูกฉันถูกแกผิด ไม่มีเวทีที่มาฟังกันอย่างเข้าใจว่าเออฉันก็ผิดบางส่วนนะ
ครับ
แล้วก็มารู้จักขอโทษ จึงจะเกิดการให้อภัยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เจ็บปวดเราจะต้องเข้าใจเขา มีลูกศิษย์ผมหนึ่งผมคนหนึ่งนะฮะ ที่เรียนอยู่พระปกเกล้าเนี่ยหลักสูตรแนวคิดพื้นฐานแก้ปัญหาความขัดแย้ง เป็นสคบ คุ้มครองผู้บริโภค เราก็ให้เขาเล่าคือหลายๆคนที่ทำอาชีพต่างๆ มาถามว่า หลังจากเรียนแล้วไปใช้อะไรบ้าง เจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกว่า อาจารย์มีอยู่วัน มีชาวบ้านจริงๆคือชาวเมือง หิ้วเครื่องไฟฟ้าเครื่องหนึ่งมาถึงก็กระแทกใส่หน้าเขาสคบต้องจัดการ ซื้อเครื่องไฟฟ้าเนี่ย ไม่ทันถึงเดือนมันเสียแล้ว ผมก็ไปที่ร้าน ที่ร้านก็บอกคุณไม่อ่าน direction ให้ดี คุณจะทำเสียเองเห็นไหมคุณต้องจัดการ เจ้าหน้าที่คนนี้ เนื่องจากเขาเรียนวิชาการฟังอย่างตั้งใจแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ว่าอะไร เขาก็ฟัง อืม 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 โอ้ โอ้ เข้าใจ อืม สองชั่วโมงผ่านไปฮะ หลังจากที่เขาเห็นว่าคุณลุงคนนี้แบตชักจะอ่อนเต็มทีแล้ว เขาก็ถามว่า ตกลงคุณลุงจะเอาไง นะกลับบ้าน
เหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่ใช่ เขาได้มีคนมาฟังเขา
ฟังเขาอืม
ความเจ็บปวดของเขาไง ใช่ไหม
ครับใช่
เขาก็เลยบอกว่า โอเค คุณได้มาฟังความเจ็บปวดเขาไม่อยากไปเอาเรื่องหรอก
ครับ
แต่เขาต้องการใคร ต้องการคนที่มาฟังอย่างตั้งใจครับ
ครับคืออาจารย์อย่างนี้หมายความว่าถ้าเป็นข้อเสนอแนะของกับนายกอันแรกคือออกมาขอโทษอ่ะใช่ไหมครับอาจารย์ผมพูดตรงๆอย่างนี้ได้ไหม
ใช่
คือคือคือคำถามปิดอาจารย์ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นยังไม่ถามผู้ฟังดิ
ครับอ่า
ถามไม่ผมใช่ไหม
ได้ครับอ่ะงั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโทษผมคนเดียว
ครับอาจารย์ปริญญาครับมองว่าเรื่องเรื่องนี้ถ้าจะเสนอแนะนายกได้หรือเป็นนายกเนี่ยอะไรที่เป็นปมอันแรกที่คนที่มีอำนาจของรัฐบาลควรจะทำก่อน
นิดเดียวนะ
ครับ
ขอโทษไม่ได้แสดงว่าเลวร้ายนะ
ครับ
ขอโทษที่ว่าบางอย่างมันอาจจะเกิดความผิดพลาด
ให้เกิดความผิดพลาดอืมครับ
เท่านั้นเอง โอเค
เล็กน้อย
แต่ต้องเยียวยา
คือนักการเมืองต้องพูดว่าเล็กน้อยด้วยจ้ะ
ไม่รู้
คือผมคิดว่าเราคงต้องพูดกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นนะครับ คือเราก็ทำเกินกันกันไปทุกคนทุกฝ่ายเลยนะครับในแง่ของกติกานะครับพันธมิตรเองก็ทำเกินกติกานะครับผมเรียนแล้วกติกาคือเราสิทธิใช้ได้เท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับเข้าไปยึดทำเนียบรัฐบาลเนี่ยทำได้ยังไงใช่ไหมครับสนามบินสุวรรณภูมิทำได้ยังไงถามว่าเสื้อแดงเนี่ยที่ไปปิดราชประสงค์เนี่ยทำได้ยังไงเป็นการละเมิดสิทธิผู้อื่นทั้งสิ้นนะครับแต่ถามว่าความผิดอันนี้คือต้องถูกยิงตายใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ไงนะครับแต่ว่าเพราะนั้นถูกยิงเลยเผาได้ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่อีกคือต้องยอมรับกันว่าถ้าหากว่าเราไม่พูดกันเรื่องนี้นะครับโดยที่ต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วหาทางผ่านมันไปให้ได้ร่วมกันเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์และบทเรียนและความผิดพลาดของไทยเนี่ยก็คือเป็นเพียงสิ่งที่กลบเอาไว้ครับอย่าพูดถึงมันพูดแล้วจะทะเลาะกันดังเช่นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้าพฤษภาสามห้าเมื่อเราไม่เคยเรียนรู้เลยจากความผิดพลาดของเราเราก็จะผิดพลาดอีกในอนาคตครับผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยมีความกังวลใจในใจแน่นอนและเราก็เชื่อนะครับว่าถ้าไม่แก้ปัญหาไม่หาทางปรองดองซึ่งก็ยังไม่รู้จะทำยังไงกันนะฮะอย่างแท้จริงเนี่ยนะฮะมีการฆ่ากันครั้งที่ห้าแน่นอน
ครับ
แล้วอาจจะตายกันยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับเพื่อที่จะช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกผมคิดว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับที่ทำอะไรลงไป
ก็ ครับ
ทุกคนก็ต้องมาตรวจสอบตัวเองครับแล้วก็ยอมรับว่ามันผิดพลาดไปรัฐบาลถามว่า มีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างไหม
ครับ
มีการตายที่เกินจำเป็นบ้างไหม
อืม
ให้ปืนไปแล้วให้กระสุนเต็มที่ แล้วบอกให้ยิงเท่าที่จำเป็นเนี่ย ท่านคิดว่ามีการยิงเกินจำเป็นบ้างไหม
อืม
มีไหมครับ
อืม
รัฐบาลประกันได้ไหมครับ ว่าที่ยิงไปเนี่ยยิงเท่าที่จำเป็นทุกกระสุนเลย เก้าสิบเอ็ด คนที่ตายไปถ้าหากเอา ในส่วนของเจ้าหน้าที่
หมายความว่าอาจารย์มองว่า
ก็เหลือประมาณแปดนะฮะมีเจ้าหน้าที่ประมาณแปดคนใช่ไหมทหารตำรวจแปดคนต่างประเทศ
ครับ
อิตาลีคน ญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับก็จะเหลือประมาณ
อ่า
แปดสิบสองคนนะครับ ที่เป็นประชาชน
ครับ
นะครับที่ถูกยิงตายไป
อืม อาจารย์กำลังมองว่าตอนนี้คือทำความจริงให้ปรากฏนี่คือเรื่องแรกใช่ไหมครับ
ผมว่าข้อแรกเลยครับทั้งเก้าสิบเอ็ดคนเนี่ยตายตรงไหนบ้างยังไงบ้างเนี่ยข้อแรกเลยครับแล้วมาช่วยกันดูซิว่าใครต้องรับผิดชอบอะไรกันบ้าง
คือ
คือทุกคนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ได้ทำลงไปไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในเหตุการณ์ที่ผ่านมา
คือความเจ็บปวดมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือความรู้สึกตัวเองโดนกระทำและเสียชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามีสิทธิ์อะไรที่มาเผาความจริงเรื่องเผาก็ต้องมีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับทุกทุกเรื่องเลย
อืม
นะครับทั้งนี้เนี่ย คือคนไทยเรามักจะเลือกซึ่งจะลืมอดีต
ครับ
นะครับเพื่อ เพราะเกรงว่าไปพูดถึงมันเนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเราจะ
อืม
ทะเลาะกัน